วิชาภาษาไทยภาษาพาทีชั้นป.3 บทที่ 5 เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว บทนี้ครูอาสา ช่วยกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่านนำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัส บรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนัน สี่คำพลันเป็นบทกลอน มาแล้วมาแล้วครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฟ วิ่งไม่ลดละ รีบถือกระบะ จะไปช่วยครู ถุงมีขนม ข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดู หนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญเกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดีมีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่า เอ้ามาไวๆ ตัวเล็กนั่งหน้าถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป ดีไหมพวกเรา ดีครับค่ะครู พวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามีเศรษฐีพ่อม่าย เลี้ยงดูลูกชาย เช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่มชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไป ฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวช ท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกพากเพียร ปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหารศีลทานกุศล พระลูกเวียนวน ท่องบ่นตำนาน เมื่อพ่อชราลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้านช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระมานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไวไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยาม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่องต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยงถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดิน เพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมาว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไมช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดิน เหงื่อรินท่วมกาย เศรษฐีนิ่งนึกรู้สึกละอาย ตนเองสบายลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนาหารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลืองสิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกข์ทนตนสุขกายา พ่อลูกกลุ้มจิตนั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้าขี่มาสองคน ขี่มาไม่นานชาวบ้านด่าก่น ใจร้ายเหลือทน นี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่น วิ่งแล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจ ต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำ ช้ำใจเหลือที่ โดดลงทันที มีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสนกังวลสงสัย จะทำแบบไหนใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดินเพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนาเข้าเขตชุมชน ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่แปลกใจเหลือล้น พ่อลูกสองคนทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัย ไม่บ้าก็เมา ช่างโง่นักหนา ปล่อยม้าตัวเปล่า ส่วนคนนั้นเล่า ย่ำเท้าเดินมา โธ่คนอะไรช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะร่าพากันเดินไป พ่อลูกได้ฟังนั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจไม่อยากพูดจา ชวนพ่อพักก่อน นอนกันเถิดหนาตลอดทางมา ถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิดเลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไรใครก็วิจารณ์ ขืนพักที่นี่คงมีชาวบ้าน มาพูดระรานรำคาญหัวใจ หากเราทำดีมีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไรไม่กลัวคำพาล แล้วชวนลูกยาขี่ม้ากล้าหาญพ่อลูกเบิกบานถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้ว แก้วตาสดใสชวนเด็กเล็กใหญ่ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลินเดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียนอ่านเขียนเถิดหนาในภายภาคหน้าวิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครูเรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียงไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดี ชีวีก้าวไกล คุณครูแก้วตา พาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจห่วงใยเอ็นดู เด็กๆ รำลึก นึกพระคุณครู เสียสละเพื่อหนู อุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทา บูชาคุณครู มิ่งขวัญ กิตติวรรณกร ร่วมเรียบเรียง วิชาภาษาไทย ภาษาพาที ชั้น ป.3 บทที่ 5 อ่านเสริม เรื่อง ไตร่ตรองก่อนเชื่อ ทุกคนมักมีสิ่งที่หวัง สิ่งที่พึงปรารถนา ถ้าเรามุ่งมั่นในสิ่งใดแล้ว พยายามปฏิบัติให้ถูกทิศถูกทางก็อาจสมปรารถนาได้ ขณะเดินทางไปสู่จุดหมาย สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญคือความเชื่อ ซึ่งเปรียบเหมือนหางเสือเรือ เปรียบเหมือนพวงมาลัยรถ ถ้ามีความเชื่อในทางที่ผิด ก็อาจเดินทางผิดทิศ ถ้าเดินเบนไปทางขวา หรือเบี่ยงไปทางซ้าย ก็ทำให้เหน็ดเหนื่อยเสียเวลา หรือบางทีต้องสูญเสียสิ่งที่หวัง ดังนิทานคติธรรมเรื่อง พราหมณ์ผู้หนึ่งซื้อแพะมา แล้วแบกขึ้นบ่าเพื่อเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางมีนักเลงสามคนอยากได้แพะ จึงออกอุบายให้แต่ละคนแยกกันเดินสวนทางกับพราหมณ์ แล้วพูดให้พราหมณ์ไขว้เขวว่า สัตว์ที่แบกมานั้นเป็นสุนัข ในที่สุดพราหมณ์ก็ทิ้งแพะ ทำให้นักเลงทั้งสามคนได้แพะไป ถ้าเราจะเชื่อสิ่งใดควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะบางครั้งอาจถึงจุดหมายช้ากว่าที่ควร หรืออาจสูญเสียสิ่งที่มุ่งหวัง